หน้ามันหน้าเยิ้มหน้าหยา หรือหน้าแห้งหน้าลอกหน้าขุย ต้องแก้ยังไงบำรุงก็แล้วทาครีมก็แล้ว ยังไงก็ไม่หาย แล้วหัตถการจะช่วยได้ไหม จะทีมหน้ามันหรือฝั่งหน้าแห้ง วันนี้คุณหมอเกี๊ยกก็มีคำตอบให้ค่ะ ก็คือ topic หน้ามันหน้าแห้ง บางคนก็แบบรู้สึกผิวหน้าเป็นอะไร ฉันหน้ามันหรือว่าฉันหน้าแห้งหรือว่าฉันหน้าอะไรกันแน่อะไรประมาณเนี้ยเออ
อืม เดี๋ยวหน้ามันหน้าแห้งมันเกี่ยวอะไรกับคลินิกของเราคุณนา
ก็มันช่วยลดการที่หน้ามันหน้าแห้งได้
ฮะ
เออหัตถการเนี่ยสามารถทำให้ลดจุดจุดนั้นได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณนาหัตถการทุกวันนี้คือไม่ได้ช่วยแค่เรื่องปรับรูปหน้าหรอ
คือหัตถการทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่ฟิลเลอร์โบท็อกนะ
อืม
ก็คืองานผงงานผิวช่วยได้หมด ผิวหน้ารู้สึกผิวหน้ามันเกินไปทำยังไงดีคะ ควรฉีดตัวไหนดี หรือว่าผิวหน้าดูแห้งเกินไปอยากเติมความชุ่มชื่นให้กับผิว อยากให้ผิวดู fresh ขึ้น ควรจะฉีดตัวไหนดีทำหัตถการอะไรดีมีหมด
คือปัญหาหน้ามันหรือว่าหน้าแห้งเนี่ยก็คือมีมาตลอด
มีมาตลอด เพราะว่าบางคนก็สงสัย บางทีฉันก็สงสัย บางวันมัน บางวันแห้ง เหมือนคนนอนไม่พอ ควรทำยังไงดี หรือว่าทำหัตถการตัวไหนดีนะคะ ทำให้หน้าเราดูสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณหมอเกี๊ยกจะมาให้คำตอบทุกคนนะคะ
โอเคงั้นเราไปฟังกันดีกว่า
โอเค ไปดูกัน
สวัสดีครับ ผมหมอเกี๊ยกจาก GangnamClinic นะครับ
ปัจจัยหลักๆที่ทำให้หน้ามันหรือว่าหน้าแห้งนี่คือเกิดจากสาเหตุเดียวกันไหมครับคุณหมอ
มีทั้งสองแบบครับ ก็คือเป็นสาเหตุที่เอ่อแยกกันคนละฝั่ง แล้วก็มีทั้งสาเหตุที่เกิดจากโรคเกิดจากปัญหาเดียวกันร่วมกันครับ
ก็คือมีจากหลายปัจจัยใช่ไหมครับคุณหมอแล้วจริงหรือเปล่าครับคุณหมอที่ทั้งหน้ามันหรือว่าหน้าแห้งเนี่ยปัจจุบันปีสองพันยี่สิบห้าหัตถการนี้คือสามารถช่วยได้
ใช่ ใช่ครับหัตถการสมัยนี้คือแบบมีการพัฒนาไปไกลอะครับ ก็คือสามารถช่วยได้ทั้งหน้ามันแล้วก็หน้าแห้ง
เอาไม่ใช่มีแค่ Skincare เหรอครับคุณหมอที่ช่วยได้ทั้งหน้ามัน
หัตถการสามารถช่วยได้รวดเร็ว แล้วก็ได้ตรงจุดด้วย
ค่ะคุณหมองั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งหน้ามันก่อนดีกว่าคำถามแรกครับคุณหมออะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้คนเราหน้ามันครับคุณหมอ
สาเหตุหลักๆของการหน้ามันก็คือเกิดจากการที่ต่อมไขมันบนใบหน้าเนี่ยมันมีการทำงานมากผิดปกติ ซึ่งมันก็เป็นได้จากหลายปัจจัยก็คือจากพันธุกรรมจากฮอร์โมน จากสภาพอากาศ หรือว่าจากครีมที่ใช้
ที่เขาบอกว่าการล้างหน้าบ่อยๆนี่คือช่วยลดความมันบนหน้านี่จริงหรือเปล่าครับคุณหมอ
ไม่จริงครับ เพราะว่าการล้างหน้าบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้หน้าแห้ง แล้วพอหน้าแห้งเนี่ยเราร่างกายเราก็จะมีการชดเชยโดยการอ่าผลิตไขมันมากขึ้นทำให้หน้ามันตามมาได้ ถ้าล้างบ่อยเกินไป
อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อที่ผิดใช่ไหมคุณหมอที่บอกห้ามหน้ามันให้ล้างหน้าเนี่ย
ใช่ครับเป็นความเชื่อที่ผิดควรจะล้างในปริมาณที่เหมาะสมอย่างเช่นวันหนึ่งสองครั้งก็พอครับ
อืม เห็นคุณหมอบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายด้วยแล้วหน้ามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนในร่างกายยังไงครับคุณหมอ
เกี่ยวข้องเยอะเลยครับก็หลักๆก็อย่างเช่นพวกฮอร์โมนแอนโดรเจนเนาะมันเป็นฮอร์โมนที่แบบจะพลุ่งพล่านในวัยรุ่นก็ทำให้แบบวัยรุ่นเนี่ยมีอ่าปัญหาเกี่ยวกับหน้ามันเป็นสิวได้เยอะหรืออย่างแบบผู้หญิงช่วงที่หลังตกไข่หรือช่วงก่อนมีประจำเดือนเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่สูงทำให้มีการทำงานของต่อมไขมันเยอะหรือว่าบางคนมีภาวะเครียดก็จะมีการหลั่งคอร์ติซอลเยอะ ทำให้แอนโดรเจนสูงตาม แล้วก็มีหน้ามันขึ้นได้
เห็นคุณหมอบอกว่าในเรื่องของอาหารก็กระตุ้นให้เราหน้ามันได้ด้วยจริงไหมครับคุณหมอ
สามารถทำให้กระตุ้นหน้ามันได้ครับ ก็อย่างแรกอย่างเช่นพวกอาหารพวกน้ำตาลสูงอะครับ มันก็จะทำให้มีการหลั่งอินซูลินเยอะ พอหลั่งอินซูลินเยอะก็จะไปกระตุ้นแอนโดรเจนได้ ก็ทำให้หน้ามันได้ หรือแบบการกินพวกอาหารทอดอาหารมันเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดไขมันส่วนเกินบนใบหน้าเยอะ ก็ทำให้แบบหน้ามันตามมาได้
อย่างคนที่บำรุง Skincare หนักมากหรือว่าใช้ Skincare แบบในเรื่องของช่วยเรื่องหน้ามันตลอดแต่ก็ยังหน้ามันอยู่อันนี้คือมันเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
บางทีเราอาจจะต้องดูว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยมันเหมาะสมกับหน้าเขาหรือเปล่า บางคนหน้าแบบพื้นเพเป็นคนหน้ามันเดิมอยู่แล้ว อาจจะใช้ครีมที่แบบเนื้อหนักเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามีส่วนผสมของน้ำมันเยอะทำให้หน้ายิ่งมันกว่าเดิม
อืม
ก็อาจจะแบบไม่ไม่หาย
แล้วสาเหตุหลักๆที่คนไทยเราหน้ามันเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับคุณหมอ
ครับ ก็สำหรับคนไทยผมคิดว่าเกิดจากสภาพอากาศที่เมืองไทยเป็นแบบเหมือนเมืองร้อนร้อนชื้นนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ากระตุ้นให้เกิดภาวะหน้ามัน หรือว่ามลพิษต่างๆที่อยู่บนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะกระตุ้นให้เกิดหน้ามัน
มาใน part หน้าแห้งบ้างเนาะคุณหมอ
ครับ
part หน้าแห้งสาเหตุที่ทำให้เราหน้าแห้งคืออะไรครับคุณหมอ
มันเกิดจากการที่ใบหน้าเราเนี่ยขาดสมดุลของน้ำ มีการเสียน้ำมากเกินไป หรือว่ามีน้ำในร่างกายไม่เพียงพอครับ ก็มีหลายหลายปัจจัยเหมือนกัน อาจจะเกิดจากพันธุกรรม กินน้ำไม่เพียงพอ หรือการแบบไม่ได้ทาครีม ไม่ได้บำรุง หน้าก็เลยขาดความชุ่มชื้น ก็หน้าแห้งได้
คุณหมอแล้วอย่างบางคนเนี้ยคือใช้ Skincare แบบหนักมากหรือว่าบำรุงถึงขั้นล้ำลึกแล้วก็ยังหน้าแห้งอยู่เพราะอะไรครับคุณหมอ
หน้าแห้งเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากสาเหตุที่ทาครีมแล้วก็หายได้อย่างเดียวเนาะ อาจจะมีจากหลายปัจจัยหนึ่งก็คืออาจจะมีเรื่องของโรคผิวหนังที่เป็นอยู่แต่ว่าไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้รักษาเนาะ อันที่สองคืออาจจะเรื่องของการกินน้ำไม่เพียงพอ อันที่สามคืออาจจะมีเรื่องของปัจจัยอื่นๆเช่นกรรมพันธุ์หรือว่าพันธุกรรมหรือฮอร์โมนต่างๆที่ทำให้ผิวหน้าเราแห้งได้
อ้าวฮอร์โมนก็มีส่วนทำให้หน้าแห้งด้วยเหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับ จริงๆแล้วฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับหน้าแห้งเนี่ยหลักๆก็คือเป็นฮอร์โมนของเพศหญิงคือเอสโตรเจน ซึ่งจะสังเกตได้ว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยคนมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับหน้ามันเยอะ แต่ว่าพอแก่ตัวลงไปเนี่ยเริ่มจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าแห้ง เป็นเพราะว่าพอเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะเริ่มลดลงทำให้แบบพวกผิวหนังเนี่ยมีความแบบแห้งกร้านมากขึ้น ก็มีปัญหาแบบหน้าแห้งตามมาได้
ก็คือส่วนใหญ่จะมักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเหรอครับคุณหมอเรื่องหน้าแห้ง
ผู้หญิงช่วงหมดประจำเดือนเนี่ยมักจะเป็นมากกว่าผู้ชายเยอะ
Skincare ที่เหมาะกับคนหน้าแห้งครับคุณหมออย่างที่คุณหมอบอกไปตอนแรกว่าเราต้องเลือกเนื้อให้เหมาะสมหรือว่าเลือกอะไรยังไงครับคุณหมอ
Skincare ก็คือควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับผิวหน้าเนาะ คนที่แบบมีปัญหาผิวหน้าแห้งมากๆเนี่ยเราก็อาจจะเลือกเนื้อครีมที่มีความหนักมากกว่าคนปกติ หรือว่าในคนที่แบบว่ามีผิวหน้ามันเกินไปเราก็ไม่ควรที่จะเลือกเนื้อที่มันค่อนข้างหนักเกินไป เพราะว่าบางทีถ้าสมมุติว่าเราทาไม่ตรงจุดอ่ะมันก็จะไม่ได้แก้ตรงปัญหาของเราครับ
หัตถการที่ช่วยในเรื่องของหน้ามันหรือว่าหน้าแห้งนี่คือเป็นหัตถการในหมวดเดียวกันไหมครับคุณหมอหรือเป็นหัตถการอะไร
จริงๆแล้วมันมี ทั้งสองแบบครับคือมีทั้งของกลุ่มของเลเซอร์กับกลุ่มของฉีดเนาะแต่ว่าส่วนมากทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะมีความต่างกันหัตถการก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเราก็ต้องแบบแนะนำแต่ละ part แล้วบางทีอาจจะต้องหาสาเหตุหลักๆด้วยว่าที่หน้ามันเนี่ยเกิดจากอะไรหน้าแห้งเกิดจากอะไร
เรามาใน part ของหน้ามันกันคุณหมอหัตถการที่เหมาะสมกับคนหน้ามันหรือว่าช่วยเหลือคนหน้ามันมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ครับ ก็ถ้าเริ่มจากหัตถการกลุ่มพวกเลเซอร์ก่อนนะครับหลักๆที่จะแนะนำก็จะเป็นพวกกลุ่ม Pico ครับซึ่ง Pico เนี่ยมันก็จะสามารถกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้คอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ยดีขึ้นรูขุมขนดูแคบลงทำให้การหลั่งของไขมันเนี่ยมันลดลงทำให้หน้ามันลดลงด้วยครับหัตถการอื่นๆถ้าสมมุติเป็นของกลุ่มฉีดก็จะมีหลักๆแนะนำก็จะเป็นของโบท็อกครับโบท็อกฉีดบริเวณที่แบบมีความมันเยอะมันจะไปยับยั้งการทำงานของรูขุมขนทำให้ลดการหลั่งไขมันน้อยลงครับทำให้ลด
อ๋อคือหลายคนก็คือยังไม่รู้ว่าโบท็อกก็คือจะลดเหงื่อด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
หน้ามัน ใช่สามารถฉีดตรงบริเวณรักแร้แต่ก็สามารถเอามาประยุกต์ฉีดตรงบริเวณหน้าแก้มหรือว่าตรงคางช่วงที่แบบมีสิวได้มันก็จะลดความมันของใบหน้าได้ครับ
ทำไมการฉีดโบท็อกถึงช่วยลดหน้ามันหรือว่าลดเหงื่อได้ครับคุณหมอ
โบท็อกกลไกของมันคือการไปยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อเนาะแต่ว่าตัวมันน่ะมันก็จะสามารถไปยับยั้งการทำงานของต่อมเหงื่อได้ด้วยหลักการเดียวกันต่อมเหงื่อก็จะขับเหงื่อออกมาน้อยลง
แล้วงานฉีดนอกจากตัวโบท็อกแล้วยังมีการทำหัตถการอะไรอีกไหมครับคุณหมอ
จริงๆแล้วก็มีพวกรีจูรันครับสามารถช่วยได้ซึ่งรีจูรันเนี่ยก็เวลาเราฉีดไปก็จะกระตุ้นคอลลาเจนเหมือนกันแล้วก็มีการกระชับรูขุมขนเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งคือรีจูรันเนี่ยมันสามารถช่วยปรับสมดุลของน้ำมันได้น้ำมันบนใบหน้า ทำให้แบบว่าความมันบนใบหน้าลดลงได้
เห็นคุณหมอบอกว่าคอลลาเจนก็คือทำให้หน้าเราแบบช่วยในเรื่องของหน้ามันด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับก็พอคอลลาเจนดีทำให้รูขุมขนดูกระชับขึ้นต่อมไขมันก็จะทำงานได้น้อยลง
โอเคนี่ก็เป็นหัตถการคร่าวๆสำหรับคนหน้ามันนะครับคุณหมอมาฝั่งหน้าแห้งบ้างหัตถการแรกที่คุณหมออยากจะแนะนำให้คนหน้าแห้งทำคืออะไรครับคุณหมอ
สำหรับหัตถการที่สำหรับคนหน้าแห้งก็ Pico ก็ช่วยได้เหมือนกันคือสำหรับคนที่หน้าแห้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้ Pico เนี่ยมันก็จะมีการกระตุ้นคอลลาเจนเมื่อคอลลาเจนมันเยอะเพียงพอก็จะทำให้แบบหน้าดูชุ่มชื้นหน้าดูไม่แห้งไม่หยาบกร้าน
นอกจากเลเซอร์มีอะไรไหมครับคุณหมอ
ถ้าเป็นกลุ่มฉีดก็มีหลายตัวเลยครับหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มแบบเมโสเมโสหน้าใสพวกนี้ก็จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนทำให้หน้าดูชุ่มชื้นได้กลุ่มรีจูรันก็สามารถช่วยได้เหมือนกันช่วยฉีดบริเวณที่รู้สึกว่าแห้งทำให้มีความชุ่มชื้นหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกกลุ่มฟิลเลอร์งานผิวต่างๆสามารถช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นบนใบหน้าได้
เห็นปัจจุบันคือฟิลเลอร์งานผิวนี่คือถือว่าเป็นที่นิยมมากใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับซึ่งตัวนี้มันผลลัพธ์ค่อนข้างดีเนื่องจากว่าหลังจากฉีดไปเนี่ยก็คือจะมีความอุ้มน้ำได้เลยแล้วก็มีระยะเวลาที่ค่อนข้างนานหกเดือนถึงเก้าเดือน
คุณหมอช่วยเล่ากลไกการทำงานของฟิลเลอร์ผิวให้หน่อยได้ไหมครับเพราะว่ามันแตกต่างจากฟิลเลอร์เติมเต็มที่เราเคยฉีดกันมาก่อนยังไง
ครับก็ฟิลเลอร์สองอันเนี้ยจะแตกต่างกันตรงที่ปริมาณความเข้มข้นของฟิลเลอร์เนาะถ้าเป็นฟิลเลอร์งานผิวความเข้มข้นของฟิลเลอร์จะน้อยลงแล้วก็จะมีพันธะ เป็น non cross link ก็คืออาจจะไม่ได้เกาะกันแน่นเหมือนฟิลเลอร์ที่เอาไว้เติมเต็มครับทำให้สามารถฉีดตรงบริเวณชั้นตื้นโดยที่แบบไม่เป็นก้อน สามารถสลายไปตามระยะเวลาได้ แล้วก็สามารถอุ้มน้ำได้เหมือนกัน
แล้วฟิลเลอร์งานผิวที่เราฉีดกันนี่คือฉีดบริเวณไหนบ้างครับคุณหมอ
ปกติก็จะฉีดบริเวณตรงกรอบหน้าช่วงหน้าแก้ม
แล้วอย่างนี้ถ้าเราทำหัตถการครับคุณหมอเรายังจะต้องใช้ Skincare หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆควบคู่ไหมครับคุณหมอ
ก็ยังต้องใช้ควบคู่กันครับ เพราะว่าการทา Skincare ก็คือเหมือนเป็นการบำรุงใบหน้าเนาะ เพียงแต่เราจะต้องเลือกเนื้อครีม เลือกชนิดของครีมให้เหมาะสมกับใบหน้าเรา ควบคู่กับการทำหัตถการก็จะทำให้ยิ่งเห็นผลได้มากขึ้นครับ
แล้วจริงหรือเปล่าครับที่บอกว่าหัตถการดีกว่า Skincare ครับคุณหมอ
จริงแค่ส่วนหนึ่งครับ คือหัตถการเนี่ยเวลาเราทำไปมันก็จะเห็นผลค่อนข้างแบบชัดเจนแล้วก็ทันที ซึ่งจะดีกว่าถ้าใช้ด้วยกันใช้ร่วมกัน เพราะมันมีการแบบ maintain มีการบำรุงจากการทาครีมทุกๆวัน แล้วก็ทำร่วมกับหัตถการก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างเห็นผลแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น ก็สำหรับคนที่มีปัญหาทั้งหน้ามันหน้าแห้งเนี่ยมันก็เกิดได้จากหลายปัจจัยเนาะหมอคิดว่าควรที่จะเข้ามาปรึกษาหมอก่อนเพื่อที่จะแนะนำหัตถการที่เหมาะสมของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะเหมาะสมแต่ละอันไม่เหมือนกัน คิดว่าเข้ามาปรึกษาก็จะได้คำแนะนำที่ ดีกว่า
ก็คือคุณหมอมัดรวมให้แล้ว
มาจบขมวดในคลิปเดียวเลยค่ะหัตถการเนี่ยสามารถแก้ไขในเรื่องของผิวหน้าแห้งผิวหน้ามันได้จริงๆนะคะ ยิ่งทำควบคู่ไปกับการทา Skincare คือยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เรียกได้ว่ารักพี่เสียดายน้องอะต้องทำทั้งสองอย่างนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ คือจริงๆแล้วหัตถการเนี่ยค่อนข้างตรงเลย เพราะว่าพอทำไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นผลเลย ยิ่งบำรุงไปด้วยทาครีมควบคู่ไปด้วยเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยคือสวยยาวนานอะเอางี้บางคนไม่รู้นะคะว่าแบบหัตถการสามารถช่วยแก้เรื่องหน้ามันหรือว่าหน้าแห้งได้ด้วยนะคะมัวแต่ไปขวักไขว่หา
อืม
Skincare แพงๆทาระยะยาวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่ากับการทำหัตถการหนึ่งครั้งนะคะ ยังไงก็คือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดู fresh ดูสดใสมากขึ้นนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ at GangnamClinic นะคะ ไปทักถามเพื่อจองคิวคุณหมอได้ค่ะ หรือว่าใครที่ไม่รู้นะคะ ก็สามารถเข้ามาถามคุณหมอก่อนได้ว่า เรามีลักษณะหน้าเป็นแบบนี้นะคะ มีผิวมัน มีผิวแห้งควรทำยังไงดี หรือว่าควรทำหัตถการอะไรดีนะคะ มาปรึกษาหรือ consult คุณหมอฟรีก่อนได้ค่ะ คือมันเกิดได้หลายปัจจัยเนาะ อย่างที่หมอบอกว่าแบบมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย หรือบางทีก็แบบปัจจัยที่ส่งผลรวมกันทำให้เราเกิดหน้าประเภทแบบมันและแห้งอะไรเงี้ย ยังไงก็ต้องมา consult คุณหมอก่อนว่าควรทำหัตถการอะไรดีนะคะ ถึงจะแก้ไขปัญหาตรงจุดค่ะ แล้วยังไงวันนี้ก็หมดแล้วปัญหาหน้ามันหน้าแห้งรู้แล้วว่าควรจะทำยังไง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย